ไพ่ใบแรกครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงนี้สิบถ้วยครอบครัวความรักความสุขคนของประชาชนเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์จะโชคดีในเรื่องของความรักนะครับใบที่สองครับสองถ้วยคู่รักความรักความผูกพันหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นจะทำอะไรช่วงนี้คนวันอาทิตย์มักจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนกลุ่มทีมนะครับใบที่สามครับเก้าดาบมีเหมือนกันครับผลกระทบจากนะครับไวรัสโควิดนะครับในเรื่องของการงานจะทำอะไรสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะครับมีผลกระทบเก้าดาบอาจจะเลื่อนนะครับการงานการทำอะไรต่างๆถูกนะครับอุปสรรคเลื่อนกันเป็นระดับระดับไปนะครับใบที่สี่ครับเจ้าชายไม้เท้าแต่คนวันอาทิตย์ครับมักจะมีการไม่หยุดนิ่งไม่หยุดเฉยนะครับมักจะมองหาวิกฤตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสช่วงนี้คนเขาต้องการอะไรนะครับคนวันอาทิตย์เจ้าชายไม้เท้าหมายถึงหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิด creative design เพราะฉะนั้นก็จะมองหาอะไรสิ่งที่เหมาะสมนะครับใบที่ห้าครับได้ไพ่สองไม้เท้าบางคนนะครับที่อาจจะต้องคิดเกี่ยวข้องกับทำงานเกี่ยวข้องกับแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอาจจะถูกหยุดชะงักถูกอะไรต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเก้าดาบเนี่ยคือไพ่อุปสรรคแต่ต้องบอกเลยว่าคนวันอาทิตย์ไม่อยู่เฉยแต่ดีครับด้านความรักเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ จะได้สัมผัสกับครอบครัวคู่รักที่ดีคอยช่วยเหลือรวมถึงลูกหลานบริวารในบ้านส่วนคนโสดครับมีโอกาสพบรักครับเก้าดาบหมายถึงผู้ใหญ่อายุมากช่วงนี้คนโสดวันคนเกิดวันอาทิตย์นะครับมีโอกาสพบรักกับผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุมากกว่าแต่การเงินครับในช่วงนี้นะครับไพ่ไม่ขึ้นไพ่เหรียญเลยซึ่งแปลความหมายว่าคนวันอาทิตย์มีโอกาสใช้จ่ายเยอะมีโอกาสกดบัตรเครดิตมีโอกาสจำนองจำนำหรือว่าใครที่ต้องอาศัยในเรื่องของนะครับการค้าขายทรัพย์สินสิ่งต่างเอามาหมุนเวียนในช่วงนี้สุขภาพครับช่วงนี้เดินทางไปไหนคนวันอาทิตย์มีเก้าดาบอยู่ควรที่จะต้องใส่หน้ากากสวมหน้ากากนะครับหรือว่าดูแลตัวเองให้อยู่ในความร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอกินร้อนช้อนกลางสวมหน้ากากนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับนี่คือคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ดวงประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนเกิดวันจันทร์ มาดูซิว่าดวงชะตาในช่วงนี้คนวันจันทร์เป็นอย่างไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้าครับ คนวันจันทร์ครับได้ไพ่สองถ้วย พวกถ้วยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับความรักครอบครัว ช่วงนี้การงานหลายๆคนก็อาจจะหยุดชะงักถูกเลื่อน ใครที่จะไปต่างประเทศในช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรค เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยแปลความหมายว่าคนวันจันทร์ก็จะนิ่งเหมือนคนคนทุกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองถ้วยก็คือญาติพี่น้องกลุ่มคนอาหารขนมนมเนยของกิน ใบที่สองครับ The Sun แต่คนวันจันทร์เป็นคนนิ่ง แต่ไม่อยู่เฉยอ่าเพราะ The Sun นี่แปลความหมายว่าหาอะไรทำในช่วงนี้ บางคนก็ไลฟ์สด บางคนก็มองในเรื่องของการเรียนรู้ เขาเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ช่วงนี้มันนิ่ง เราจะต้องเรียนรู้ใช้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา The Sun เนี่ยยังให้โชคลาภคนวันจันทร์ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์เสี่ยงโชคได้ วันที่ สิบหก มีนาคมนี้จัดเต็มไปเลย The Sun เป็นไพ่ดวงดี ใบที่สามครับ สี่ดาบเห็นไหมนิ่ง เลื่อน ผ่อนผัน หยุดชะงัก หรือใครบางคนไปต่างประเทศมา จะต้องเก็บตัวเอง สิบสี่ วันตามกฎกติกาเห็นไหมสี่ดาบคือนิ่งสงบนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะไพ่ The Sun ไม่ได้เป็นไพ่ร้ายแรง มันให้โชค มันให้สิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นไม่มีภยันอันตราย แต่เราต้องเก็บตัวเองเพื่อที่จะดูแลนะครับ ใบที่สี่ครับ สองดาบ เบอร์โทรศัพท์ของคนวันจันทร์ครับ มักจะให้โชคให้ลาภ หรือใครบางคนนะครับ มักจะเปลี่ยนนะครับ โทรศัพท์ในช่วงนี้อ่ะ ไอโฟน สิบเอ็ด หรือว่าเวอร์ชั่นอะไรต่างๆใหม่ๆ หรือมาทำงานทางด้านไลฟ์สดนะครับ พูดคุยตามความชอบของเราเสนอแนะแฟนคลับที่เขาติดตามกดไลค์กดดาว ช่วงนี้คนวันจันทร์จะโดดเด่น ใบที่ห้าครับ คิงไม้เท้า เดี๋ยวทางจังหวะโอกาสมันเปิดให้คนวันจันทร์ค่อยมาขยันทำอะไรทุกอย่างทุกสิ่งให้ดี แต่ดีอย่างหนึ่งนะครับ คนโสดที่เกิดวันจันทร์นะครับ พบรักได้นะครับ The Sun สองถ้วย พบรักคนหน้าตาดี สวยหล่อแม้ท่านเป็นเพศที่สามท่านก็จะพบคนรักถูกใจขอให้เกิดวันจันทร์เถอะ ส่วนคนมีครอบครัวแล้วนะครับ มักจะได้โชคดีกับคนรัก หรือใครที่อยากจะมีลูกนะครับ มีโอกาสสมหวังในช่วงนี้ การเงินคนวันจันทร์ครับ ใช้เก่งเก็บเงินไม่อยู่ เสียสละ แต่เอาตัวรอดได้ แต่โชคลาภจัดเต็มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าดูนะครับจะมีโชคมีลาภไหมดูนะครับไพ่ใบแรกครับ Judgment เลยคำพิพากษาต้องบอกว่าช่วงนี้คนวันอังคารมีความเป็นผู้ใหญ่ รู้จักค่าของการเงินพยายามจะซ่อมแซมปรับปรุงทุกอย่างใครที่มีคดีความนะครับช่วงนี้จะหลุดพ้น ยกฟ้อง Judgment หมายถึงความยุติธรรมความถูกต้องถึงเวลาครับเข้ามาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจรอบคอบละเอียดที่สุดพยายามจะแก้ไขนะครับปัญหาทั้งของตัวเองและผู้อื่นซ่อมแซมได้ดีใบที่สองครับราชินีเหรียญต้องบอกว่าคนวันอังคารครับมีโชคมีลาภแบบกระทันหันนะแบบไม่คาดคิดจากผู้หญิงผิวขาวผอมบางนำมาใบที่สามครับ The Star อ่ะคิดอยากจะทำอะไรอยู่นะครับคนวันอังคารขอให้ลุยในสิ่งที่ตัวเองอยากคิดอยากทำใครรอเอกสารเซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไปสัมภาษณ์งานเอาไว้ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันอังคารจะสมหวังดังใจหมายนะครับใบที่สี่ครับคิงไม้เท้าความขยันครับคนวันอังคารไม่หยุดนิ่งต่อให้โควิดต่อให้โรคภัยไข้เจ็บสิ่งต่างๆเข้ามาคนวันอังคารจะปรับตัวและดูแลตัวเองมากที่สุดเอาใจใส่ตัวเองมากที่สุดพร้อมกับช่วยเหลือทุกคนภายในบ้านภายในครอบครัวเพราะฉะนั้นคนวันอังคารเอาตัวรอดได้เพราะอิทธิพลของคิงไม้เท้าราชินีเหรียญ The Star รวมถึงไพ่ Judgment นะครับคนโสดครับมีโอกาสพบรักแน่นอนครับไพ่ Judgment นะครับบ่งบอกถึงความรักที่เข้ามาแบบกระทันหันเป็นคู่รักที่แบบตามองตาแล้วรู้สึกคำว่าใช่เลยชัดเลยนะครับเพราะว่าเป็นคู่รักที่ตามตามกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วเพราะฉะนั้นคนโสดพบรักแน่นอนขอให้เกิดวันอังคารเถอะคนมีครอบครัวครับจะช่วยเหลือครอบครัวได้ดีใบที่ห้าครับใบสุดท้าย The Moon ช่วงนี้การทำงานหรือการทำอะไรมักจะดึกดื่นมืดค่ำหรือว่านอนดึกหรือว่าตื่นเช้ามืดนะครับการค้าขายครับสำหรับใครที่ค้าขายเกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะครับอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับนะครับออนไลน์นะครับหรือว่าแก๊ปหรือว่านะครับส่งนะครับถึงที่จะโดดเด่นครับซื้อขายเก็งกำไรนะครับสะสมทองในช่วงนี้มีโอกาสทองขึ้นอีกนะครับราชินีเหรียญ Judgment มาถูกทางครับความรักสำหรับคนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้แง่งอนกันสักนิดหนึ่งด้วยอิทธิพลของ The Moon ขี้ระแวงช่างสงสัยจับผิดแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ครับช่วงกลางคืนมักจะนอนดึกหรือว่านะครับตื่นเข้ามาทบทวนชีวิตในเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่ผ่านมามันจะเป็นกิจวัตรประจำวันในช่วงนี้แต่ไม่มีพยานอันตรายครับแต่จะระแวงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันแต่เป็นการระแวงแบบเอาใจใส่หน้ากินร้อนช้อนกลางนะครับสวมหน้ากากเวลาไปไหนมาไหนและก็ล้างมือบ่อยครั้งจะเอาตัวรอดในสิ่งต่างๆได้นะครับนี่คือคนเกิดวันอังคารมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคได้อ่ะ เกิดวันพุธนะครับประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูซิว่าคนวันพุธในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้าดูนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาครับคนวันพุธครับดวงดี ใจถึงใจใหญ่ไปไว้ สัปดาห์นี้ใจถึงใจใหญ่เอาไว้ มีโชคมีลาภดูจากตรงเลขทะเบียนรถหรือว่าการเดินทางไปไหนซื้อไว้คู่สักคู่สองคู่มีดวงถูกรางวัลใหญ่ครับเพราะอัศวินเหรียญหมายถึงการเงินที่ใจใหญ่ใจถึงนะครับมีโชคมีลาภได้สี่ถ้วยครับถ้ามีตัวเลขนะครับบวกหนึ่งลบหนึ่งสลับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพราะสี่ถ้วยเนี่ยถ้ามันซื้อแบบตรงๆมันจะไม่ได้ไม่ได้ดังใจต้องนะครับสลับไปสลับมามิฉะนั้นมันจะเฉียดตลอดใบที่สามครับหนึ่งเหรียญย้ำคนวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน มีดวงดีมีโชคลาภมีการเงินการทองสิ่งต่างๆเข้ามาใครจะซื้อขายเก็งกำไรทรัพย์สินเพชรทองที่ดินมีโอกาสประสบความสำเร็จใช้เวลาใช้ความใจเย็นสักนิดใบที่สี่ครับราชินีเหรียญโอ้โหถ้าซื้อให้เน้นผู้หญิงผอมบางนะครับขาวเหลืองขาวผอมบางให้คุณทั้งสิ้นนะครับใบที่ห้าครับสี่เหรียญต้องบอกว่าคนวันพุธในช่วงนี้รู้จัก ค่าของการเงินที่สุด รอบคอบ ใจใหญ่ใจถึงสิ่งไม่สำคัญจะตัดออกทันทีแต่ที่สำคัญจะเก็บเอาไว้ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินรวมถึงความรักคนโสดยังช่างเลือกอยู่และจะเลือกคนร่ำคนรวยเท่านั้นสี่ถ้วยกับเหรียญช่างเปรียบเทียบไม่ถูกใจใครเด็ดเดี่ยวที่สุดตัดทิ้งแต่ถ้าถูกใจใครจะตื้อที่สุดเหมือนกัน <laughs> ใครมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ต้องหมั่นเอาใจคนโสดพบรักแน่นอนแต่จะได้คนที่แบบเจ้าระเบียบละเอียดแต่มีฐานะก็ต้อง อดทนเข้าไว้ส่วนคนมีครอบครัวแล้วอย่าขี้บ่นเอาไว้ให้หมั่นเอาใจในช่วงนี้เพราะว่าไพ่คุณเนี่ยมีโชคลาภกับคนรักสุขภาพต้องระวังกระเพาะอาหารการกินนะครับการทานอาหารเป็นพิษได้นอกนั้นดวงดีใครเจ็บป่วยอยู่แล้วอดทนสักนิดพักฟื้นพักผ่อนแล้วดวงจะดีเองนะครับนะนี่คือดวงของคนวันพุธดวงดีแน่นอนมีโชคมีลาภนะครับอย่าลืมนะสลับบวกหนึ่งลบหนึ่งปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแต่มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้อ่ะ Tower เลย ตึกถล่มครับคนที่เกิดวันพฤหัสต้องรอบคอบใช้ชีวิตระมัดระวังช่วงที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ช่วงนี้เอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับเกี่ยวข้องผลกระทบการงานนะครับหยุดชะงักเลิกรา งานออกตกงานมีปัญหาเพราะฉะนั้นอยากให้คนวันพฤหัสทำจิตใจให้รอบคอบไปทำบุญกับนะครับโรงศพหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นมูลนิธินะครับหรือว่าสถานที่บริจาคโรงพยาบาลนะครับสละคนละนิดห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเดินทางไปไหนนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอยู่เสมอเพราะไพ่ Tower เนี่ยมันอันตราย ต้องระวังอุบัติเหตุอย่ามุทะลุหุนหันพลันแล่นนะครับใบที่สองครับการเงินการทองช่วงนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับกู้แบงก์กู้ธนาคารนะครับจำนองจำนำหรือนำสิ่งต่างๆของเก่ามาใช้ใบที่สามครับได้ไพ่ห้าเหรียญการเงินต้องรอบคอบที่สุดครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์จับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ตลอดพี่น้องคนในบ้านคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนหรือว่าความจำเป็นมาให้นะครับใบที่สี่ครับ Magician ให้ทนเข้าไว้ครับสักระยะหนึ่งคนวันพฤหัสจะ เอาตัวรอดได้ Magician ต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่ายึดติดครับใช้สติใช้ปัญญาจะหาทางออกได้กังวลว้าวุ่นน้อยใจก็ไร้ประโยชน์สู้มันครับคิดมีเหตุมีผลนะคนวันพฤหัสใบที่ห้าครับสามไม้เท้าทุกอย่างจะดีต้องใช้การเจรจาการพูดช่วงนี้คนทุกข์ควรที่จะมีคนที่ปรึกษานะครับคนที่มีความสามารถมากกว่าคนอื่นใช้เวลาใช้ความคิดใช้ความรู้สึกให้กับตัวเองหาการออกกำลังกายหรือว่าอย่าไปคิดมากเกินไปเพราะว่าบางทีความคิดความว้าวุ่นมันมักจะเกิดจากตัวเองมีโชคมีลาภจากเบอร์โทรศัพท์ได้จะมาช่วยเหลือการแก้จนในช่วงนี้การงานอย่ายึดติดนะครับนี่คือคนเกิดวันพฤหัสความรักในช่วงนี้มักจะโทษกันทะเลาะกันแต่ให้ใช้คำว่าจูงมือกันไปทำบุญแล้วทุกอย่างจะดีคนโสดมีโอกาสพบรักกับพ่อม่ายแม่ม่ายคนมีตำหนินะครับอ่ะ วันศุกร์นะครับของ ประจำวันพุธที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามคนเกิดวันศุกร์จะเป็นเช่นไรราชินีถ้วยครับช่วงนี้คือนิ่งสงบรอบคอบละเอียดทำงานบ้านกวาดถูดูแลเอาใจใส่ราชินีถ้วยคือความรักความสุขใจใบที่สองครับปัญหาในช่วงนี้เจอผลกระทบเหมือนกันจากโรคโควิดการงานเลื่อนหักเหเปลี่ยนแปลงหยุดชะงักเก้าดาบนะครับใบที่สามครับห้าถ้วย กังวลใจว้าวุ่นสับสน เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ก็พยายามที่จะแก้ไขแก้เกมทุกๆอย่างนะครับ ใบที่สี่ครับ The Death ระวังรอบคอบใช้สติแต่อย่าคิดมาก เพราะว่าความหวาดระแวงกับคนวันศุกร์เนี่ยมีมาก คิดมากน้อยใจกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ธรรมะเข้ามาแก้ไขนะครับ ใบที่ห้าครับ หนึ่งถ้วย หัวใจความสุข อย่างน้อยคุณจะมีครอบครัวความรักคนในบ้านคอยช่วยเหลือ คิดบวกไว้ครับ อย่าคิดทุกข์ทรมานใจ เพราะมันจะทำให้คุณฟุ้งซ่าน การเงินในช่วงนี้ใช้เยอะ รายจ่ายเยอะนะครับ เพราะว่ารักครอบครัวคนในบ้าน อาหารขนมนมเนยของกินนะครับ สิ่งทุกอย่างจำเป็นทั้งสิ้น ช่วงนี้สงบสักพักหนึ่งแล้วทุกอย่างจะดี มีโอกาสไปงานอวมงคล แต่เดินทางไปไหนนะครับ สวมหน้ากากอยู่ตลอด กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ เพราะว่าคนวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสติดโรคภัยไข้เจ็บได้ แต่อย่ากลัว อย่าระแวง อย่าคิดมาก มีสิ่งใดแล้วแต่คนรักหรือว่าญาติพี่น้องหรือคนที่ห่วงใยช่วยเหลือเราได้นะครับอ่ะมาดูคนวันเสาร์ครับ ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูซิว่าจะมีโชค มีลาภ มีดวงดีเป็นหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ครับ คนวันเสาร์ครับ ใบแรกขึ้น แปด เหรียญเลยครับ ขยัน มีความสามารถ มีฝีมือ จะได้เงินได้ทองจากการติดต่อพูดคุยหรือการทำงานสิ่งใดแล้วแต่เป็นเงินเป็นทองได้ครับ เพราะว่า แปด เหรียญเป็นไพ่ของความสามารถ ใบที่สองครับ อัศวินถ้วย กัลยาณมิตร มีมิตรที่ดี เป็นมิตรที่ดีกับทุกๆคน หาเงินได้ รู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจ มักจะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือความรักความผูกพันนะครับ ใบที่สามครับ ราชินีเหรียญครับ มีโชคมีลาภครับ จะได้รับทรัพย์การเงินการทองเงินใหญ่ สะสมสะสมทองสะสมเพชร จะได้ดีรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ ใบที่สี่ครับ ชัยชนะความมั่นคง คนวันเสาร์ไม่ยอมแพ้ครับ จะทำทุกอย่างให้ดี ทุ่มเททั้งการงาน ทุ่มเททั้งความสามารถและการมองการไกล ใบที่ห้าครับ The Star ช่วงนี้โดดเด่นครับ มีชื่อเสียง จะทำอะไรแล้วแต่น้องๆหนูๆ จะสอบได้ประสบความสำเร็จสิ่งต่างนำพาครอบครัวความรักความมั่นคงให้กับตนเองและผู้อื่น ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันเสาร์ดวงโดดเด่นที่สุดเลยนะครับอ่ะ
ติดตามเคล็ดลับดีๆในรายการลายมือลิขิตชีวิตได้ที่ YouTube ช่อง thaithai channel กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ